สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เบียร์บรีฟกับผมธนงขันทองครับ Alibaba นะครับบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของจีนประกาศว่าจะเปิดศูนย์ Data Center นะครับหรือว่าศูนย์ข้อมูลที่เกาหลีใต้และประเทศไทยในปีหน้านะครับเพื่อที่จะขยายธุรกิจ Cloud Computing นะครับซึ่งขณะนี้มีสัดส่วน นะครับในธุรกิจของ Alibaba อยู่ 8% นะครับในขณะเดียวกันทาง Alibaba ก็ประกาศตัวชิปตัวใหม่นะครับที่เปิดตัวออกมานะครับเพื่อที่จะช่วยสนับสนุนธุรกิจ Cloud Computing ของตัวเองนะครับมีรายงานเหมือนกันนะครับว่านายแจ็คหม่าผู้ก่อตั้ง Alibaba นะครับปรากฏตัวเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนเลยทีเดียวโดยเดินทางไปที่ยุโรปนะครับหรือว่าไปที่สเปนเพื่อที่จะไปพักผ่อนกับเพื่อนแต่ก็มีอีกรายงานหนึ่งนะครับ South China Morning Post บอกว่านายแจ็คหม่าไปดูงานทางด้านการเกษตรทางด้านเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมนะครับการปรากฏตัวของนายแจ็คหม่านะครับ เป็นที่จับตามองเนื่องจากว่าเขาหายหน้าหายตาไปตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับหลังจากที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การบริหารเรื่องการดูแลระบบการเงินของทางเจ้าหน้าที่ของจีนนะครับหลังจากนั้นตัวเองนะครับเงียบหายไปและ Ant Group นะครับซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ Alibaba ถูกสกัดนะครับไม่ให้เข้าตลาดหุ้นนายแจ็คหม่าปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนมกราคมแต่หลังจากนั้นก็เงียบหายไปนะครับตอนนี้เริ่มที่จะกลับมานะครับทำให้หุ้นของ Alibaba นะครับดีดสูงขึ้นประมาณเกือบ 7% นะครับในช่วงวันอังคารที่ผ่านมาครับติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทางบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไม่ยัน Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง BF Mobile Application และอย่าลืมกด Subscribe YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ